สวัสดีค่ะ หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องของ อเล็กซ์ ครอส ตำรวจนักสืบและนักจิตวิทยา ต้องไปทำงานกับเจสซี่และ เอฟ บี ไอ Only ในคดีลักพาตัวลูกสาวสว จริงๆเคยดู สองสาม ครั้งแล้วนะคะ แต่จำตอนจบไม่ได้สักที เชิญชมเลยค่ะ เริ่มเรื่องก็มีการติดตามคนร้ายที่ฆ่าผู้หญิงต่อเนื่อง ได้ใช้ทั้งฮอและรถคอยประกบ โดยมีเจ้าหน้าที่สาวเป็นเหยื่อล่อ แต่คนร้ายเจอเครื่องดักฟังซะก่อน เลยทำร้ายเธอ แถมเบรกอีก ปืนในมือเลยลั่น ไปโดนขาคนร้าย รถเสียหลักร่วงตกแม่น้ำ เธอเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา อเล็ก ครอส และเพื่อนร่วมงานคนอื่น ตัดมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีผู้ปกครองเป็นทั้งนักการเมือง นักธุรกิจ เด็กบางคนนึกว่ามีบอดี้การ์ดมาส่ง โรงเรียนมีระบบความปลอดภัยขั้นสูง มีตำรวจลับเฝ้าทีวีกล้องวงจรปิด และมีเจ้าหน้าที่เจสซี่ คอยเช็คชื่ออยู่หน้าโรงเรียน นี่คือดิมิทรีและเมแกนโรส เป็นตัวเดินเรื่องสำคัญนะคะ วิชาคอมของครูซอนจี้ได้กล่าวถึงวีรบุรุษอเมริกา ชาลินเบิร์ก บินเดี่ยวโดยไม่หยุดพักจากนิวยอร์กไปปารีส ดิมิทรีเก่งวิชาคอมพิวเตอร์ จนครูชมว่าฉลาดมาก เด็กสองคนมักจะส่งโค้ดคุยกันในห้องเรียนเสมอ หลังเลิกเรียน ครูซอนจี้เรียกเมแกนตามไปที่ห้องพักครู เฮ้ย ทำอะไรเด็กเนี่ย ขนาดตกใจแต่ก็ดึงหน้าคุณครู เอ้า ตกใจหนักไปอีก นึกว่าผี อาจารย์ผู้หญิงเข้ามา ยังไม่ทันทำอะไร ก็โดนฆ่ารัดคอไปซะก่อน โหดแท้ เขาซ่อนเด็กเพื่อเคลื่อนย้าย อืม นึกว่าตู้คอมซะอีก เจสซี่ถามหาเมแกน เด็กก็บอกว่าอยู่กับคุณครูซอนจี้ค่ะ เธอแปลกใจ ไปค้นห้องพักครู เจอแต่ศพ เธอจึงรีบวอบอกเจ้าหน้าที่ดีวายให้ปิดประตูสกัดรถครูซอนจี้ เจ้าหน้าที่ก็วิ่งตาม แต่ไม่ทันซะแล้ว ซอนจี้ได้หลบซ่อนอยู่บนเรือ เขาเลือกใช้เรือเพื่อจะได้หนีตำรวจโดยสะดวก ทีนี้จะได้เห็นหน้าที่แท้จริงของซอนจี้ และเขาได้เอาไอ้ที่ปลอมตัว ไม่ว่าเสื้อผมหนังหน้า ทิ้งลงน้ำไปเพื่อทำลายหลักฐาน อเล็ก ครอส ลาพักงานมาแปดเดือนแล้ว เพื่อนร่วมงานมาตามก็ไม่ไป กดช่องไหนก็มีแต่ข่าวลักพาตัวลูกสาวสวโรส อเล็กซ์รับโทรศัพท์ เป็นเสียงของเด็กที่บอกว่าช่วยด้วย หนูอยากกลับบ้าน ซอนจี้อัดเสียงเมแกนให้อเล็กฟัง และใช้เครื่องแปลงเสียงเวลาคุยโทรศัพท์ ส่วนอเล็กพอรู้ว่าเป็นซอนจี้เขาก็อัดเสียงไว้ ซอนจี้ฉลาดในการพูด มีจิตวิทยารู้จักการต่อรองตัวประกัน เขาว่าข่าวที่เขาลักพาตัวเด็กยังดังกว่าข่าวที่อเล็กเสียเพื่อนร่วมงานไปซะอีก เขาให้อเล็กไปเอาหลักฐานอยู่ที่ตู้ไปรษณีย์เพื่ออเล็กจะได้มีโอกาสเข้าไปบ้านสวโรส เออ ใช้ตานักสืบเข้าไม่ได้เหรอ เอาเกิบนี่แล้วกัน เจสซี่เกือบไม่ได้เข้าร่วมประชุม แต่อเล็กซ์บอกว่าเธอทำงาน สองสาม ปีย่อมรู้ดี ฟังเสร็จเจสซี่บอกว่าเป็นครูซอนจี้แน่นอน ฝ่าย เอฟ บี ไอ พยายามจะ discredit อเล็กซ์ แต่คุณนายโรสบอกว่าคุณอย่าเพิ่งดูถูกคนที่คนร้ายติดต่อ ต้องมีอะไรเกี่ยวกับเขาสิ อเล็กซ์บอกว่ายังไม่รู้เหตุผล แต่การลักพาตัวของซอนจี้ไม่ได้จับเด็กไปเพื่ออนาจารแน่นอน ห้องบังคับเรือของซอนจี้มีอุปกรณ์ทันสมัย เขามีทีวีติดตามข่าว รวมทั้งมีวงจรปิดเพื่อดูเมแกนจากห้องพัก เมื่อเมแกนฟื้นแล้ว เขาเลยเอาเสื้อผ้า น้ำชาใส่น้ำผึ้งมาให้ เมแกนตกใจ แต่ซอนจี้ว่าแวะมาดูเธอ จำครูซอนจี้ได้ไหม เมแกนว่าจำได้ แล้วคุณเป็นโจรโรคจิตลักพาตัวเด็ก ซอนจี้บอกไม่ต้องกลัว ต้องการอะไรกดปุ่มนี้นะ อุตส่าห์หลบอยู่บนเรือแต่ดันมาเจอตำรวจน้ำแทน เขาปิดจอก่อนเพื่อความปลอดภัย เมแกนรู้ว่ามีเรืออื่นมา เธอเลยตะโกนขอความช่วยเหลือ เขาว่าขอไปเช็คฟิวส์ พอลงมาเขาก็ปิดลำโพงแล้วก็เปิดไฟเรือ บอกตำรวจว่าฟิวส์ขาดอีกแล้ว ตอนนี้ไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตำรวจเลยไป เขาเองก็ย้ายที่เช่นกัน อเล็กซ์มาที่บ้านเจสซี่เพื่อมาดูข้อมูลที่เธอเก็บไว้ และให้เธอค่อยๆคิด เจสซี่ก็รู้ว่าอเล็กมาเพื่อประเมินเธอ เธอว่านั่นเป็นปืนที่พ่อเธอได้มาจากการชนะโป๊กเกอร์ด้วยคู่เอสกับคู่แปด นั่นคือสิ่งเดียวที่เธอรู้เกี่ยวกับพ่อ จากนั้นก็ไปโรงเรียน เจสซี่แนะนำให้รู้จักนักสืบเบนดีวายหัวหน้าคุมระบบความปลอดภัยที่นี่ ซึ่งดีวายบอกกวนๆว่าก็แค่ตอนนี้นะ เพราะอาจต้องไปหางานใหม่ และบอกว่าไม่ได้คุยกับซอนจี้เลยที่ห้องพักครูซอนจี้ อเล็กซ์สังเกตเห็นรูปที่หายไป ซึ่งเป็นคำใบ้นั่นเอง เขาจึงไปห้องคอมพิวเตอร์ อเล็กซ์เปิดวิดีโอเก่า เปรียบเทียบกับบอร์ดหน้าห้อง เลยรู้ว่ารูปที่หายไปคือรูปชาลินเบิร์ก เมื่อซูมเข้าไปใกล้ๆ ถึงกับฮือฮา เพราะมันคือจอถ่ายทอดสดอยู่ เมื่อแผนกล้องหาเบาะแส นั่นไง ฉลากพิมพ์ชื่อ โจนาธาน มาคูซิโอ พร้อมที่อยู่ เอฟ บี ไอ Only ถึงกับออกปากชม ที่บ้านซอนจี้ นี่เป็นเครื่องเคลือบพลาสติก ทำแบบนี้เราก็เลยไม่เจอรอยนิ้วมือที่โรงเรียนเลย ซอนจี้สนใจแปะข่าว ชาลินเบิร์ก กับบรูโน่ ฮอฟแมน คนเรียกค่าไถ่ลูกวัย ยี่สิบ เดือนของเขา เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ มีรูปเมแกนในท่าต่างๆ รูปถ่ายสวโรส และครอบครัว รวมทั้งมีข่าวของฆาตกรต่อเนื่องช็อตแฮร์ รถตกจมน้ำตายพร้อมกับเจ้าหน้าที่เทรซี่ นำทีมโดยอเล็กซ์ เจสซี่ว่า จากผังที่ซอนจี้ทำ ระบบรปภของเขาอ่ะ ดีกว่าของเราเสียอีก ดูมีรายละเอียดทุกขั้นตอน ซอนจี้เขาปลอมตัวมาหลายปี คิดถึงความอดทน ความทุ่มเทของเขาสิ ดูเหมือนคุณจะชื่นชมเขานะ ซอนจี้เหมือนแมงมุม และเผอิญผมก็ชอบแมงมุมซะด้วย ชั้นหนังสือของซอนจี้ มีหนังสือที่อเล็กครอสแต่งหลายเล่ม อเล็กซ์จับเล่มเจ้าแห่งการลักพาตัวเด็กออกอ่านให้ทุกคนฟัง นั่นคือคำพูดของซอนจี้ ลอกมาจากคำพูดของบรูโน่ ฮอฟแมนในหนังสือเล่มนี้ เอฟ บี ไอ Only เลยขยายให้ฟังว่าในปี หนึ่งเก้าสามสอง มีคดีลักพาตัวทารกชายวัย ยี่สิบ เดือนของวีรบุรุษชาวลินเบิร์ก พอบรูโน่ ฮอฟแมนถูกจับก็เป็นข่าวดังทั่วประเทศ อเล็กซ์ว่าซอนจี้น่าจะอยากดังเหมือนบรูโน่ ฮอฟแมน เราจะต้องออกข่าวแกล้งชมซอนจี้ ซอนจี้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ความสามารถสูง เราต้องระวังเขาเป็นพิเศษ ดูเหมือนซอนจี้จะยุ่งกับคอมพิวเตอร์ เขาพยายามจะแฮกโค้ดแชทรูปกวางของเมแกน ส่วนเมแกนมองออกไป เห็นชายฝั่งอยู่ไม่ไกล และยังมีคนตกปลาอยู่ด้วย เธอฉลาดแกะถ่าน แอบไปไว้ใกล้เตาไฟ และคอยเงี่ยหูฟังรอเวลา เมื่อเกิดระเบิดซอนจี้ยุ่งกับการดับไฟเมแกนได้โอกาสวิ่งหนีออกไปดีนะที่พอว่ายน้ำเป็น เธอว่ายไปก็ร้องขอความช่วยเหลือไปด้วยโชคดีคนตกปลาเห็นเขากำลังจะมาถึงก็ถูกซอนจี้ยิงตายต่อหน้าต่อตาเมแกนซอนจี้ว่าเธอต้องทำตัวดีๆนะเป็นเพราะเธอคนตกปลาถึงตาย ที่ริมฝั่งเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบศพและเสื้อของเมแกนอเล็กซ์ก็บอกว่าเมแกนยังไม่ตายหรอกเจสซี่ว่าทำไมต้องเป็นเมแกนโรสอืมเราน่าจะมาผิดทางซอนจี้เป็นคนที่อยากดังอยากให้คนจดจำท่านสวโรสก็เป็นคนที่ไม่ดังเท่าชาลินเบิร์กนะ ทั้งสองคนเลยคิดว่าเป้าหมายน่าจะเป็นดิมิทรีลูกชายประธานาธิบดีรัสเซีย พอไปถึงเขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงที่นี่มีรปภยี่สิบสี่ชั่วโมงเจสซี่เลยชวนอเล็กซ์ซุ่มดูมีตำรวจคอยตรวจตาหน้าสถานทูตประจำดิมิทรีกำลังแชทกับเจ้ากวางโค้ดของเมแกนทางนั้นพิมพ์ว่าอย่าเชื่อคนอื่นซอนจี้เป็นคนช่วยฉันนะเขาจะอธิบายให้ฟังเธอออกไปตู้โทรศัพท์ข้างนอกอย่าบอกใครโดนซอนจี้หลอกซะแล้วรถสายตรวจแวะมาเจอซอนจี้พอถามว่ามีอะไรก็โดนกระสุนเลือดสาดตายทันที ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนดิมิทรีมีความพยายามสูงเขาหลบเจ้าหน้าที่แล้วไขประตูเหล็กแล้วยังเจอประตูรหัสด่านสุดท้ายหลบกล้องวงจรปิดอเล็กซ์สังเกตเห็นรถสายตรวจจอดใกล้ๆกับสถานทูตส่วนเจสซี่ก็มองเห็นดิมิทรีช่วงที่ฟ้าผ่าเห็นหน้าคนชัดเจนอเล็กซ์ตะโกนไปเลยนั่นแหละซอนจี้ เจสซี่รีบขับไปปาดหน้าปิดทางซอนจี้ตรงตู้โทรศัพท์มีการยิงสวนกันเจสซี่มีท่าทีลังเลที่จะยิงจนอเล็กซ์ตะโกนเตือนซอนจี้ขับรถไปชนท่อประปาเขาพยายามจะหนีเจสซี่วิ่งตามแต่เธอก็ไม่ทันได้ยิง ตำรวจสถานทูตเข้ามาดูเมื่อสถานการณ์คลี่คลายดิมิทรีเรียกเจสซี่ไปหาและขอให้เธอตามตัวเมแกนให้เจอพร้อมทั้งให้มีดพับเจสซี่เพื่อป้องกันตัวแผนของซอนจี้ล้มเหลวเขาจำเป็นต้องกำจัดเมแกนแต่เมแกนไม่อยู่ที่ห้องเขารู้สึกงุนงงเป็นอย่างมากที่เมแกนหายตัวไปอเล็กซ์ปลอบใจเจสซี่บอกว่าคุณคงกลัวว่าถ้ายิงไปโดนเขาแล้วเขาตายแล้วจะไม่มีเบาะแสของเมแกนอีกอีกอย่างคุณก็เป็นคนแนะนำให้ซุ่มดูทำให้ไม่ต้องมีเหยื่อเพิ่มอีกคนเธอว่าเธอถูกสอนให้ยิงก่อนแล้วค่อยคิดแต่เธอรีรอที่จะเหนี่ยวไกปืนอเล็กซ์รีบมารับโทรศัพท์ที่บอกว่ามาจากซอนจี้บอกอเล็กซ์ว่าแผนเปลี่ยนแล้วเขาต้องการเพชรมูลค่าสิบล้านเหรียญไม่มีเครื่องติดตามเพชรไม่ตีตราใส่ในขวดเก็บความเย็นขู่จะฆ่าเด็กถ้าไม่ได้เพชรให้เวลาถึงสี่โมงเย็นเท่านั้นพอถึงสี่โมงเย็นทางนั้นก็โทรมาบอกให้ไปเอากล่องพัสดุในนามแอนดี้เวิร์กที่โรงแรมวอเตอร์เกตภายในยี่สิบนาทีเอาแยกย้ายกันได้เลยไปถึงโรงแรมเขาได้มือถือมาบอกให้เขาไปแยกน้ำพุให้ทิ้งรถทิ้งมือถือไปเลยจากนั้นไปแยกสิบสองตัดเมดิสันภายในสิบสองนาที สถานียูเนียนประตูหน้าภายในสิบนาที ทุกครั้งอเล็กจะแจ้งทั้ง เอฟ บี ไอ ทั้งเจสซี่ มอลลี่ก็บอกว่ามันเป็นชั่วโมงเร่งด่วนคนเยอะไป มีหลอกนะ อเล็กถึงกลับไปแย่งโทรศัพท์เขา แต่ก็ไม่มีเสียงพูด วิ่งมาหลายที่เป็นครึ่งชั่วโมงเหนื่อยแทนเลยอะแล้วก็มีเสียงมือถือดังในถังขยะ เตรียมหูฟังไว้ให้ซะด้วย บอกว่าภายในสองนาทีให้ไปที่ชานชาลา เอามือถือไปด้วยนะ รถไฟจวนจะออกถึงสั่งให้เขาขึ้น ถึงยังไงเจสซี่ก็คงตามทัน เขาสั่งให้อเล็กโยนเพชรออกนอกหน้าต่าง อเล็กซ์เลยต้องยิงกระจกผู้โดยสารต่างตกใจ เขาโยนขวดใส่เพชรออกไป แต่ก็ไม่เห็นหน้าคนร้ายอยู่ดี ทีวีมีการออกข่าวว่ายังจับซอนจี้ไม่ได้ ซอนจี้ดูข่าวอยู่ก็แปลกใจ เพราะตั้งแต่เมแกนหายไปบนเรือ ทางการก็ยังไม่ประกาศข่าวดีว่าช่วยเมแกนได้แล้ว หรือว่า เอฟ บี ไอ มีแผนลวงอะไร เขาเลยค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม ซอนจี้ว่ามันไม่จบง่ายๆหรอก อเล็กซ์มาหาข้อมูลเพิ่มอีกครั้งที่บ้านเจสซี่ เพราะเขาไม่คิดว่าซอนจี้จะเรียกเงินค่าไถ่ เจสซี่ว่าฉันอาจจะลาออก อเล็กซ์ว่าเสียดายพรสวรรค์ คนเราเก่งในสิ่งที่เราเป็น พอเปิดประตูก็โดนซอนจี้ช็อตจนสลบ เขาว่าเป็นเรื่องของคุณกับผมอเล็กซ์ ผมคือของขวัญของคุณ อเล็กซ์ว่าได้เงินค่าไถ่สิบสองล้านแล้วเป็นไง เงินตั้งเยอะนะสิบสองล้าน ซอนจี้พูดตาม เงินค่าไถ่สิบสองล้านเหรอ อเล็กซ์ว่าถ้าคืนเมแกนมา สวรถจะหาทางช่วยให้ลอยนวลพร้อมกับเงินสิบสองล้าน ว่าแต่เมแกนอยู่ไหน เธออยู่บนเรือผม หรือในโกดังสักแห่ง หรือขึ้นอืดในแม่น้ำ ถูกฝังทั้งเป็น จะดีแค่ไหนนะ ถ้ามีพ่อแม่แบบเมแกน แต่ไม่ต้องห่วงพ่อแม่ผมนะ พวกเขาถูกลงโทษแล้ว ผมเผาบ้านทั้งหลังตอนพวกเขานอนหลับกัน นั่นเป็นครั้งแรก ตอนอายุสิบห้าที่ผมได้เป็นข่าว ผมจะเอาเธอไปด้วยผมจะส่งคืนเป็นชิ้นส่วนชิ้นไหนดี เมแกนใช้มีดที่ดิมิทรีให้เสียบขา อเล็กซ์ยิงซอนจี้ตาย เจสซี่ว่าคุณทำอะไรลงไป เขาเป็นเบาะแสเดียวของเรานะ อเล็กซ์ สวโรสโมโหที่อเล็กยิงซอนจี้ตาย คุณควรจะหาว่าลูกสาวผมอยู่ไหน ไม่ใช่ยิงคนที่รู้ว่าลูกสาวผมอยู่ไหน คุณนายโรสพูดไม่ออก อเล็กซ์ได้แต่ก้มหน้าบอกว่ามันยังไม่จบ อเล็กซ์กับ เอฟ บี ไอ โอลี่มาเช็คกล้องวงจรอีกครั้ง โอลี่ว่าเช็คหลายรอบแล้ว อเล็กซ์จ้องดูวิดีโอบอกโอลี่ว่าซอนจี้ไม่รู้เรื่องเงินค่าไถ่ ผมแกล้งว่าเงินสิบสองล้าน เขายังไม่เถียงว่าเพชรสิบล้าน เขาทำงานคนเดียว ซอนจี้กับเราโดนหลอกแล้ว ดูสิ ดีวายสามารถแจ้งปิดได้ทุกประตูจากตรงนี้ กลับเสียเวลาวิ่งตาม อเล็กซ์แอบเข้าบ้านของเจสซี่ เธออ่านหนังสือที่เขาแต่งฆาตกรต่อเนื่อง แถมเน้นข้อความเขียนชื่อของเขาเอาไว้อีกด้วย เขาเปิดคอมพิวเตอร์ นั่งเดารหัสมั่วไปหมด สุดท้ายคิดถึงคำพูดของเจสซี่ที่ว่า พ่อชนะโป๊กเกอร์ ด้วยคู่เอทคู่แปด ในที่สุดก็เปิดได้ เจสซี่เก็บข้อมูลของทุกคน และมีรูปโฆษณาให้เช่าบ้าน เมแกน หนูอย่าทำไปรู้จักคนร้าย เห็นหน้าแล้วเขาจะฆ่าเอา ดีวายเอาอาหารมาให้ เจสซี่ มาตามจับดีวายแล้วเหรอเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ เจสซี่ เธอดูใสซื่อทำท่าเสียใจมาตลอด เธอโกรธที่ดีวายยังไม่จัดการเมแกน เมแกนจะตายหลังซอนจี้ไม่ได้ ดีวายว่าไม่มีใครเห็นศพหรอก ผมไม่กล้าฆ่าเด็กด้วยตัวคนเดียว เจสซี่มองดูเพชรอย่างมีความสุข ดีวายชมเธอว่าอัจฉริยะ เจ้าหน้าที่แต่ละคนตามเราไม่ทัน เจสซี่ว่าเดี๋ยวอีกไม่ช้าอเล็กซ์ต้องคิดเรื่องนี้ออก สวยโหดต้องยกให้เธอ ดีวายตายด้วยฝีมือคนสวย เจสซี่ไปที่โรงนาที่ขังเมแกน เธอเรียกเมแกน แต่พอเมแกนถามว่าทำไมมาคนเดียว เจสซี่เริ่มโมโหที่เมแกนไม่ยอมเปิด รัวปืนกระหน่ำใส่เด็ก เจสซี่ปีนขึ้นไปชั้นบนเพื่อข้ามไปอีกด้าน เมแกนฉลาดมากเอามีดไปพังหลอดไฟให้ห้องมืด แล้วดันตัวออกทางฝาไม้ที่ตัวเองพยายามใช้ส้อมงัดมาตลอด เจสซี่ลงมาถึงแต่ไม่เห็นเมแกน เมแกนพยายามหาที่ซ่อน อเล็กเพิ่งมาถึงก็รีบจับเธอไปด้านหลัง แล้วทำภาษามือให้เงียบ และอยู่ที่นี่ก่อน เขาออกไปทางด้านหลังเจสซี่ แล้วก็บอกว่ามันจบแล้ว เจสซี่แปลกใจว่าเขารู้ได้ยังไง เขาบอกว่า password คู่ eight กับแปด และผมดูเทปแล้ว คุณกับดีวายจัดเวลาไม่ดีพอ พวกคุณควรจะหยุดซอนจี้ที่โรงเรียนก็ได้ เหมือนที่คุณจะหยุดเขาที่สถานทูตก็ได้ แต่พวกคุณกลับโลภ วางปืนลงสิเจสซี่ เจสซี่ว่าคุณจะฆ่าคู่หูอีกคนตายเหรอ อเล็กซ์บอกว่าคุณไม่ใช่คู่หู ฟังอย่างนี้เจสซี่เจ็บจุกๆ เธอยกปืนขึ้น แต่โดนอเล็กซ์ยิงสวนซะก่อน เสียชีวิตแบบล้มทั้งยืน เมแกนถามว่าคุณเป็นใคร พาหนูกลับบ้านได้ไหมคะ เขาเลยแนะนำตัวว่าฉันเป็นตำรวจชื่ออเล็กซ์ ครอส หนูเป็นคนที่เก่งมาก ฉันยินดีจะพาหนูกลับบ้านหาคุณพ่อคุณแม่ จบเงียบๆแบบนี้ค่ะ ไม่มีรถตำรวจกรูมาที่เกิดเหตุ หนังเรื่องนี้ฉายปี สองพันหนึ่ง ทำคลิปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ดาราเด็กได้โตเป็นผู้ใหญ่ มิกะบูเรมที่เล่นเป็นเมแกนโรส มีผลงานมาตลอดทั้งหนังและละคร ในวัย สามสิบสี่ ปี เป็นทั้งนักแสดงและผู้อำนวยการสร้าง ส่วนแอนตันที่เล่นเป็นดิมิทรี บุคลิกใสๆผมหยิก ยิ้มน่ารัก ทำให้เขาได้เล่นหนังหลายเรื่องเลยทีเดียว แต่น่าเสียดาย เขาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุอายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ